เนาะตอนนี้เขาก็เตรียมตัว อ่าออกเดินทางย่างไปภูเก้านาง ออกมาจอดรถไว้ นำทีมโดยมี ไอ้ไซ แล้วก็อาจารย์อาจารย์โยด อ่าเพจ อ่ายังก็ ลงจนสิ้น ออกเดินทาง โอ้ย่างไก่เติบนี่ ย่างนี่ประมาณจากหลักนี่อาจารย์ อ๋อนี่ก็เลยนะ ย่างประมาณจากหลักก็
ประมาณหกกิโลนี่ไป
หกกิโลใช้เวลาจากชั่วโมง
สามชั่วโมง
สามชั่วโมงนะไปกลับ ไปกลับก็หกชั่วโมง เดี๋ยวเรามาเบิ่ง เส้นทาง ขึ้นไปหาภูเก้านางเนาะว่าเส้นทางมัน จะง่ายจะยากปะเนี่ยไป อันนี้มันทางขึ้นที่ว่าเขาจะไป ภูเนาะ ย่างขึ้นไป เดี๋ยวเขามาแวะกินข้าวอยู่ที่ตาดสร้างมัน
ข้าวสวยเอ้ยข้าวเช้าข้าวเช้าข้าวเช้าเติมพลังก่อนเดินทาง
เพิ่นนำนำทีมมาเนี่ย อาจารย์โย
คนป่า
ทีมงาน
เจ้าคนป่าจะไหม เจ้าป่าแห้ง
อ๋ออาหารนี่ชื่อบ่อนเดียวกันนี่ คล้ายๆกันเนาะ
ไปต้อยเลยแหละ
เดี๋ยวเรามาปั่นเศร้ากัน พอมี
เสร็จเรายังซิ่งกันเพื่อมันสิบ่ลง
เสือทีมเสือทีมมันนั่น
เสือทีมเสือทีม
ตื่นมาได้เอาสายไปรี
ได้เท่าไหร่เนี่ยค่าสปอนเซอร์
โอ้ได้สามสิบห้าพันกีบ
โอ้ให้หน่อยแท้
เอาพอได้ค่าน้ำมันเนาะ
ว่าอาจารย์คุณว่าค่าสปอนเซอร์เท่าไหร่เนี่ยค่าโปรโมท
โอ้ย เมาหนึ่ง
เอาเดี๋ยวเขากินข้าวกัน
มันที่หลงบอ ฝากชีวิตไว้ครับสองคนนี้ น้องดาวครับรัชนนท์
เอามาทำแพ้เจ้าทั้งหน่อยเจ้าบ่ได้ คือผมไม่ให้งานมา
เข้าก่อน กินเอาเด้อกินเอาเด้อ
อืมจริงตัวจะจะได้หมดทุกคน
เมื่อจะได้ไปซื้อมาอีกนะส่ง
ย่างบ่หันมือเป็นมือ
จะซื้ออยู่งานเรา
หลังจากที่ว่าเขา กินข้าวยิ้มแล้ววันนี้เขาก็ออกเดินทาง นี่คือเส้นทางที่เขาจะไป ย่างไปตามทางอยู่เนาะ อะไร
เมื่อยแล้ว
อ๋อ อีกไกลอีกไกล อ่ะก็เริ่มต้น <laughs> เริ่มเมื่อยแล้ว ปูน ทีม จานใหญ่เนาะเพจ ลงถึงซินเรา โอ้ยางไว้ขนาดนี้คุณนะ เดี๋ยวเอายาง นำเราไปก่อน โอ้ยางมาต้นต้นไม้หัก ล้มทับ ขวาเป็นขวาไม้อะ เป็นลำธารโอ้น้ำใสดีว่ะ ลุม โอ้ยุงลายหลาย คันผู้ใดสิมาเนี่ยนำเลยช่วงยามฝนเนี่ยคืออย่าลืม อ่า ยา ยาฉีดกันยุงนะซอฟฟิลก็ได้อย่างก็ได้เนาะ ช่วยได้หลายนะ ฉีดนะใครแต่ทริปนี้เขา มีประสบการณ์คือตอนเขาไป ไปอย่างก็รถ ไปทริปโบแมนโบแมนผาด่างนะทริปอย่างก็ ผาลิงนะอยู่นั่นนะ
หาข้าวมืด
โบแมนตาดผาลิงตัวที่ว่าเขาไปอันนั้นทางอันสวนเสือป่านะ ตัวนั้นแหละเขาไปนะ เนาะมีทีมงานอยู่ข้างหลังเพิ่นส่งเสียงมาเขาส่งเสียงตอบเนาะ อ่ะออกเดินทางต่อ เส้นทางอ๋อ ป่าธรรมศาสตร์ อ๋อเส้นทาง สุดโหดเลย เป็นร่องกลางนะตัวนี้
เขาก็ว่าเขามาสำรวจทางเลย เขาก็ติดตามไปเขาก็ถาม
คนหัวมันขึ้นรถแล้วยอดอะเนาะ
ผู้ดีได้สอด
โอ้ เอาตอนนี้มีรถออฟโรดเนาะ โอ้คุณ มาตามร่องเลยร่องร่องเลิกนะตัวนี้ จอดเลย อ๋อจอดเลย สองคันคันคันที่สอง อ้าวยอดยอด เอาลงไป โอ้ออก ออกลายขวา ยอดเลย โอ้ มาเบิ้งคันที่สอง คันแรกผ่านไปเดี๋ยวเขามาเบิ้ง เดี๋ยวเบิ้งคันที่สองเนาะ คันที่สอง คันที่สองเด้อ ออกไล่ขวากัน
อ้อมไปฮอดบ้าน
โอ้
ได้ก็ได้แต่ว่าบ่ได้นำ
ตอนนี้เรามาฮอดละทางแยก
สุดยอด
ที่ว่าจะเข้าไปอัน
ลายเลย
ขึ้น
มาสุดยอดกว่ายิง
ภูเก้านาง
จากจุดนี้เข้าไปประมาณจะกิโล
ไปซื้อนี่เขาไปไปอ่างน้ำมันนะตรงนี้ซื้อนี่เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเนาะไปไปเดี๋ยวย่างต่อโอ้ตอนนี้เราเห็นลำธารนะอ๋อจุดเสาเมอยเลย
เคยหน่า
แวะเสาเมอยกันบ่อยโอ้น้ำ
แล้วออกฮ้อนหน่ายุงกัด
เอ้าไฟไฟเงี้ยเนี่ย
ยุงไรอีก
เข้าไปได้อยู่เพราะว่าช่วงนี้ฝนก็ยังไม่ได้ตกหลายพวกเนี่ยนะน้ำก็ไม่ค่อยหลาย
แล้วแบบมันเดินมันบอก
เจอเย็นนี่
ตาดนึงเนาะตัดลอยตัดลูกมาตัดทางไกล
โอ้หนาคน
เอา โตอาบอันนี้ตอนกลับมากลับมันจะได้
เดี๋ยวเราแวะส่วนหน้าก่อนเลยเดี๋ยวออกเดินทางต่อ
ไม่ใช่ต้นน้ำนะ
อย่างตัว
เอาพี่ไหม
เอาตอนนี้เราย่างเข้ามาในระยะหนึ่งหลังจากที่ว่าข้ามห้วยมาก็มาเจอทางแยก ทางแยกมีอยู่สี่แยกกำลังปรึกษาเส้นทางกันเนาะเพิ่นอ่า
ลุกลุกเลยใกล้
อ่าใกล้ใกล้นำทางเพิ่นไป ไป survey เบิ่งเส้นทางกันว่า
ชื่อขี้หินได้
โอ้เพิ่นว่าไปไปแล้วนี่เพิ่นว่ามีหนึ่งสองสามสี่สี่แยกเขามีผู้นำทางสองคน
ที่บ้านเจ้าของบ้านก็รถไทย
มาร่วมสตาร์กับมีมีมีหนึ่งคนสองสามสี่ห้าหก
ไปซื้อเลย
เจ็ดคนเนาะ บ่เป็นอย่างเนาะประธานประธานเนี่ยเพิ่นเอาเนื้อกินมาหลายเนาะนอนปลาก็ได้คืนหนึงเนาะ
นอนนอนโฮมอันบ่ต้องนอนเต้นไหมนะ
เออ
มันยังนอนนั่นน่ะเอาเสื้อกันฝนห้องนอนเอาเลย
ไปหลังจากที่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นมั่นใจเส้นทางแล้วนี่ไปให้มาไปไปเส้นนี้เนาะไปห้อมนี้เขาไปมาเลี้ยวขวาแต่ว่าห้อมนี้เขาบ่ไปไปห้อมนี้
ไม่เฮ็ดอย่างนั้นไม่เฮ็ดปวกอ่ะ
อ๋อตอนนี้เขายางออกมาสอดบอลโล่งๆอ่ะบอลปลาแปลกเนอะออกมาจากเส้นนี้อ๋อหลงทางชัวสิมาสอดอ่ะใกล้ละใกล้ฮอดละอีกหน่อยเดียวเดี๋ยวยางต่ออืม เนาะอันเกิดอุบัติเหตุหน่อยหนึ่ง
เลยเออบอกเองแหละนักเติบอยู่
หัวหน้าทีมใครเลย
ใครเลยดูเออบ่ได้จะนั่น
มื่นหินพุ่นเนาะ
เหมือนหินอยากได้คอนเทนต์เด้โอ้สุดยอดเลยคักคัก
ถ่ายไซนะไซยางบ่ได้
อ่ะอ่ะเอาใส่ไปที่กันโอ้ยพักแล้วบัดนี้มีหมอกไหลมากเลย
เดี๋ยวเราออกเดินทางต่อ
หมูกาแฟ
พอดีแล้วแต่ว่าหมอกเห็นว่าขาวๆนี่หมอกนะอยู่กล้องนี่อาจอาจจะบ่เห็นนะอยู่กล้องนี่เพราะว่าเขาเบิ่งด้วยตาเปล่านี่มันมีสายหมอกลง
มียาขันมัน
อ๋อมาเจอลำธาร
หนึ่งสอง
โอ้น้ำเย็นเนี่ย
หนึ่งสองสาม
มือกล้องจ้างเฉพาะไหนเพิ่นว่า
พอแล้ว
มือกล้องมันจ้างมาเฉพาะได้
รถข้ามไปพ่อ
เพียงไหนประธาน
โอ้สุดยอดสุดยอด
พาลงป่าวะ
โอ้ยก็ต้องต้องสวมซื่อไหนอืม
ลงจนสิ้น
ลงจนสิ้นต้องบ่ลงคือบ่ครับบ่แม่น
ใกล้แล้วเนาะใกล้แล้วเนาะ
ใกล้ละใกล้ละสามเปอร์เซ็นต์ละ
เพิ่นว่าใกล้แล้วเพิ่นว่าเดี๋ยวเช้าไงแป๊บนึงเดี๋ยวออกเดินทางต่อ
ยังยังยังก็เข้า
อ่าช่วยหน้าช่วยตา
โอเคพี่เราจะยังไงคุณไปทางนู่น
แช่แช่
ไปทางนู่นเอานี่พี่พี่พี่
เดี๋ยวเราลงลอยน้ำก่อน
โอ้ยเปิดคอนโดเลยก่อนแต่ว่ามุมเพิ่งผมเลย
ว้าสุดยอดสุดยอดด้วยโอ้น้ำโคตรเย็นเลยหลังจากที่ว่าเขาลอยน้ำแล้ววันนี้ เดี๋ยวออกเดินทางต่อโอ้น้ำมันเย็นๆเลยอ๋อเอาไปเจอเดี๋ยวไปเบื้องมาเส้นทางอีกประมาณสามเปอร์เซ็นต์นะเจ้าว่าประมาณครึ่งชั่วโมงงานฮอดจุดจุดหมายเขาก็คืออ่าเอ่อภูเก้านางอ่ะเจอกันไปตอนนี้เขาก็มาฮอดจุดกลางเต็นท์แล้วเนาะบริเวณนี้เป็นจุดกลางเต็นท์มาฮอดนี่แหละแล้วเขาจะได้สืบต่อย่างไปไปจุดชมวิวไปทางนี้ประมาณสองร้อยเมตร ไปเดี๋ยวเราย่างต่อไปเลย ไปหาจุดชมวิวเดี๋ยวเราไปเก็บภาพบรรยากาศอยู่จุดนั้นให้ทุกคนได้เบิ่งเพราะว่าเรามานี่เราอ่าไปกลับบ่ได้มานอน ทางเข้าไปก็จะประมาณนี้อ๋อเกือบบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวหัวเข่าเจ็บหัวเข่านะ
ตัวเกือบตั้งบ่ไหว
อีกสองร้อยเมตรเราก็จะได้พักผ่อนแล้วอ๋อขอพักผ่อนกันบ่ไหวป้ามีเฮือนวะนี่ดิเฮือนวะหรืออย่างว่าสองสองหลังนะ
บ่มั่นใจว่าอาจจะเป็นเอ่อบ่เฮ็ดเวียกหรือว่าค่ายทหารเก่าบ่หรือจั่งใดเป็นไง
มีสองหลังนี่หลังหนึ่งหลังสีเหลืองแล้วก็หลังนึงน่าจะเป็นสำนักงานเนาะ
แม่น
เป็นจุดของไว้ให้ทหารอยู่นะ
ทหารบ่ค่ายทหารบ่
โอ้ยหลักสื่อสารที่นี่เด้ๆเขาเจ้าเซ็ต
แม่นๆเออเป็นสำนักงานของค่ายทหารนั่นรัฐศึกษาเนี่ย
เออ เออเด้มันมีหลักกันเขาเจ้าเซ็ตหลักสัญญาณนี่
อ้าวบ่ถ้าบ่มีเต็นท์เราก็มาสบายตัวนี่
โอ้นอนหลังคาหุ่นกระเบื้องอีก
นอนสบายเลยนะ
เนาะนี่คือจุดชมวิวแม่นว่าฮอดฮอดแล้วต่อจุดชมวิวนี่โอ้นี่มันเฮามาฮอดละจุดชมวิวนะก็บ่ไกลเนาะบ่ไกลจากกันอ่าที่ว่าจุดกลางเต็นท์เฮามาย่างนิดเดียวประมาณห้านาทีเนาะอันนี้คือภาพบรรยากาศวิวอ่าสุดยอดแล้วอากาศมันเย็นสายหมอกกำลังลงมาวิวภาพบรรยากาศทางด้านลุ่มงามเลยเป็นไงความรู้สึก
โอ้ยเมื่อย
โอ้สุดยอดเลยมานะโอ้
อ่าตอนนี้เราอยู่
ในส่วนเขาได้มาพิชิตแล้ว
จุดสุดท้าย
ยอดภูเก้านางอ่า
ไปห้องหมู
อาจจะเป็น
ตัวมือ
กลาง
เดี๋ยวเขาจะเก็บภาพบรรยากาศมุมสูงให้คนในเบื้องเนาะว่าสวยงามส่ำใดไปไปเบื้องกันเลย
สองหลัง
เอาตอนนี้เขาก็หมุนหมุนป่ามาจุดชมวิวจุดหนึ่งจุดนี้เป็นจุดไฮไลท์เลยผู้ใดมาภูเก้านางต้องได้มาถ่ายรูปคืออยู่โงนหินเนี่ยข้างหน้าเขาเลย ทางมาอาจ
โอ้หมอกปกคลุมซ้ำบ่เห็นวิวซ้ำ
ทางมาอาจจะยากลำบากเนาะเพราะว่าเราได้ มันมีต้นไม้น้อยนะเด้ เนาะ ก็ คอยระมัดระวังแน่เพราะว่ามันก็เป็นทางลงเหวนะ อาจจะมืดแน่ เนาะคอยระมัดระวังลงกับพอลงมาได้อยู่
หมอกบางเบิดซ้ำเมื่อกี้ยังหมอกยัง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 ฟิวดีอยู่
เนาะ นี่จุดไฮไลท์เขา คือมาถ่ายรูปอยู่นี่
กล้องไหนแจ้งไปยืนกันหมอกกับหน้าแล้ว
อ๋อ จวดเลย
ยังไง
มาแล้ว
ไม่เห็นเด้อ
อ่ะเอาละ
ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นก้อนหินก้อนนี้
เดี๋ยวเขาย่างมาเบิ่งฝั่งนี้ อ่าเป็นอะไร
ถือดู
อุ้ยจับอยู่ ทำแบบอยู่
โอ้ทำลาเบีย
ว้าว ทุกคนมาก็ต้องระวังเนี่ยเพราะว่า มัน มันเป็นดินมื่นนะแล้วก็ใกล้ใกล้เหี่ยว เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปทาง ด้านหลังเขาเนาะคืองูนหินขึ้นไปเบิ่งภาพบรรยากาศด้านเทิง ไป เนาะนั่นคือภาพบรรยากาศอ่าอยู่เทิงภูเก้านางอ่าฝนกำลังสิตก โอ้วิวงามหลายอ่ะวันนี้เราก็จะได้เตรียมตัวกลับบ้านแล้ววันนี้ถ่ายรูปแล้วก็ กลับบ้านได้
ค่อยๆยับไปบ่หรือว่าอยู่นี่เลยอ๋อไปจากเกินแล้วนะหัวหน้า
อ่ะขอบใจทุกคนนะที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอของเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
คนมา ตาวีแล้ว